โอเคครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้คือตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย 290A นะครับตัวนี้ เอาไปโชว์ที่ ออกทริปเหมือนกัน ดูจะไปด้วยกันไหมลองจุดดูก่อนติดไม่ติด โอเคลองจุดกันเลยเหมือนเดิมครับ เอาไฟล่อเข้าไปก่อน สองไส้นะครับตัวนี้ 290A พร้อมไปทริปเหมือนกัน